สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ The Cat Sector ของเรามีหนังดีๆมาสปอยเนื้อหาให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ หนังเรื่องนี้มีเนื้อหาของไสยศาสตร์เวทมนต์วิชาอยู่ยงคงกระพันครับ เกี่ยวกับการเล่นของขลังต่างๆ หลายคนน่าจะคุ้นเคยกับชื่อหนังเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะ ก็คือหนังเรื่องนี้ชื่อว่าจอมขมังเวทนั่นเองครับ ในภาคนี้เป็นภาคแรกนะฮะ ออกฉายเมื่อสิบกว่าปีก่อน แต่ว่าคลาสสิกมากๆเลย เป็นหนังไทยอีกเรื่องนะครับที่ผมชอบดูดูซ้ำไม่เบื่อเลย และในวันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่องย่อแล้วก็สปอยแหลกกันนะ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มเรื่องมานะครับ เราจะเห็นนักโทษกำลังถูกพันธนาการและคล้ายๆมีการทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง ฉากจะออกดำมืดทะมึนดูวังเวงน่ากลัวนะครับ คนที่เป็นนักโทษก็คือนายอิทธินะ โดยนายอิทธิคนนี้เนี่ยเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจมือปราบ ผู้มีวิชาอาคมแข็งกล้า แต่เขาถูกจับมัดโซ่ตรวนเอาไว้อย่างแน่นหนาเลย มีการทำพิธีพราหมณ์นำสวดขบวนเข้ามา เพื่อกำกับของขลังเอาไว้ และจะนำพาตัวเขาเข้าไปจองจำที่คุก ซึ่งในคุกนั้นก็มีการลงอักขระเลขยันต์เอาไว้เป็นจำนวนมาก ทั้งหน้าประตูทั้งในห้องขังเนี่ย ทำมาเพื่อคุมขังคนที่มีของไว้โดยเฉพาะเลย ทางเรือนจำได้มีการประกาศกฎเหล็กออกมานะครับ ว่าห้ามผู้คุมนั้นอ่านหนังสือหรือภาษาใดๆทั้งสิ้น ข้าวที่จะให้นักโทษกินก็ห้ามเป็นเม็ดเป็นอันขาดเลย และข้อสุดท้ายก็คือ ห้ามมิให้ผู้ใดพูดคุยหรือแตะต้องตัวนักโทษโดยเด็ดขาด เรียกว่าเป็นกฎเหล็กและก็คุมเข้มกะว่าไม่ให้หนีออกมาได้เลย แต่ว่าในขณะนั้นก่อนที่จะเข้าห้องขัง อิทธิได้ยินเสียงการคุยโทรศัพท์ของผู้คุม ซึ่งรู้ว่าลูกของผู้คุมนั้นกำลังป่วยหนัก จนเวลาล่วงเลยผ่านมานะฮะ ขณะที่ผู้คุมคนนั้นกำลังจะเอาอาหารไปให้นายอิทธิกินที่คุกนะครับ อิทธิก็ได้พูดทักขึ้นมาว่าข้ารู้ว่าลูกเองป่วย เขาอยากจะช่วยลูกชายของผู้คุม ถ้าอยากหายให้ทำตามที่บอก ซึ่งวิธีก็จะแปลกๆหน่อยนะฮะ โดยวิธีที่เขาให้ทำก็คือจะเป็นการทำพิธีอะไรบางอย่าง ให้เอาหัวหมูและของเซ่นไหว้ไปไหว้ที่กลางแจ้งตอนกลางคืน และจุดธูปให้นึกถึงเขา และเขาจะส่งลูกสมุนที่เลี้ยงไว้ไปช่วย ผู้คุมได้เอาเรื่องนี้ไปไต่ตองดูนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่นะทีแรก แต่ว่าลูกของเขาเนี่ยก็ป่วยหนัก อาการก็ไม่ดีขึ้นซะทีเดียว เอาไปหาหมอหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ยังไม่มีอาการดีขึ้น อาการก็ทรุดลงไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อหมดหนทางเลือกก็ต้องลองตามวิธีที่อิทธิได้บอกไปนะครับ และมันก็เห็นผลทันตานะครับ หลังจากเขาจุดธูปทำพิธีอะไรไหว้เสร็จพวกเนี้ย ลูกเขาก็ฟื้นขึ้นมาอาการดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาในคืนนั้นนะครับ และในคืนนั้นเขาก็ได้เห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่โต๊ะเซ่นไหว้นะกำลังมากินของเซ่นไหว้อย่างบ้าคลั่งเลย เรื่องราวก็ผ่านมานะครับเมื่อมีการช่วยเหลือก็ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนนะฮะอิทธิได้ให้ผู้คุมนั้นหาของมาให้เขานะเพื่อเขาจะได้ทำพิธีในคุกและอิทธิก็ได้สะกดจิตผู้คุมลบยันหน้าประตูแล้วก็พรางตัวหนีออกจากคุกจนได้นะครับตอนนี้ หลังจากหนีออกมาได้แล้วอิทธิก็หนีลงใต้ไปนะครับโดยที่ไปที่จังหวัดชุมพรบ้านเกิดตอนนี้ทางตำรวจก็รู้แล้วว่าเขาได้หลบหนีออกไปทศพลและสมศักดิ์นะครับอดีตเพื่อนร่วมงานของอิทธิที่เป็นตำรวจรุ่นราวคราวเดียวกันสมัยก่อนได้หารือกันว่าต้องเก็บอิทธิให้ได้นะเพราะว่ามันเป็นตัวอันตรายและมันต้องกลับมาแก้แค้นแน่ๆยังไงก็ปล่อยเอาไว้ไม่ได้คือเรื่องทั้งหมดต้องพาย้อนไปในอดีตเลยนะฮะทศพลสมศักดิ์แล้วก็อิทธิเนี่ยเป็นพวกเล่นของมีวิชาอาคมกันหมดเลยเป็นเพื่อนตำรวจด้วยกันเข้าไปปราบโจรแต่ว่าทศพลกับสมศักดิ์นั้นได้หักหลังอิทธิไปนะเพราะว่าเขาต้องการฮุบเงินของโจรเอาไว้กันแค่สองคนจึงได้ใส่ร้ายและยิงอิทธิจับตัวอิทธิเข้าไปขังคุกและทั้งสองคนก็ได้ดิบได้ดีนะฮะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งใหญ่โตมีเพียงแค่อิทธิคนเดียวนะครับที่ต้องติดคุกทั้งๆที่ว่าเขาไม่มีความผิดเลย ทศพลได้ส่งกุมารทองไปจัดการกับอิทธินะครับแต่ก็ไม่สำเร็จโดนอิทธิปาดคอกุมารทองทิ้งไปอย่างง่ายดายก่อนจะตามไปแก้แค้นทศพลด้วยการทำเหล็กไหลเข้าตัวนะฮะ ในกลางเมืองจังหวัดชุมพรจะมีโจรที่ชื่อว่าไอใหญ่ไอใหญ่เนี่ยเป็นโจรที่เล่นของเช่นกันกำลังหลบหนีการจับกุมของผู้หมวดสันตินะครับผู้หมวดสันติเป็นตำรวจหนุ่มไฟแรง ที่ไม่มีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์หรือของขลังใดทั้งสิ้นนะเพราะว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะ จนเขาได้เจอเข้ากับตัวนะครับในวันนั้นสันติได้ยิงไอ้ใหญ่จังๆเลยล้มไม่เป็นท่าแต่ว่าไอ้ใหญ่ก็ไม่เป็นไรนะครับและสามารถหลบหนีการจับกุมไปได้เพราะว่ามีการสักเสือเพ่นกับหนุมานเอาไว้ที่ตัวนั่นเองนะฮะ เวลาต่อมานะครับหมวดสันติได้พบกับสมศักดิ์ซึ่งสมศักดิ์ลงมาที่ชุมพรนะเพื่อสั่งการให้เขาได้สืบคดีแล้วก็ช่วยตามหาตัวอิทธิให้หน่อยเนื่องจากอิทธิเนี่ยหลบหนีมาจังหวัดชุมพรแน่นอนเพราะว่าเป็นแหล่งกบดานแล้วก็เป็นถิ่นบ้านเกิดเก่าของเขานะ สันติได้ให้เพื่อนที่อยู่กรมตำรวจด้านข้อมูลนะช่วยเช็คข้อมูลแล้วก็ประวัติกับเรื่องนี้ให้ทีนะหลังจากนั้นไม่นานฮะในวันพิธีครอบครูที่วัดมีการสวดพานยักษ์โดยเกจิพระอาจารย์ต่างๆสันติได้เข้าไปสืบข่าวที่นั่นนะพอรู้ว่าคนร้ายทั้งไอ้ใหญ่แล้วก็อิทธิเนี่ยเป็นพวกเล่นของน่าจะมาที่นี่อย่างแน่นอน และสันติก็ได้เจอกับอิทธิเข้าจนได้นะครับสันติได้เข้าไปจับกุมอิทธิแต่ก็สู้ไม่ได้เพราะว่าอิทธินั้นมีวิชาอาคมสันติโดนไล่มนต์ทำให้หัวใจเต้นช้าและโดนเป่าของใส่หมดสติลงไปนะครับหัวล้มไปฟาดกับพื้น ซึ่งอิทธิยังเมตตานะครับไม่อยากทำร้ายครั้งนี้แค่สั่งสอนเบาๆเท่านั้น หมวดสันติก็ได้ฟื้นขึ้นมาที่โรงพยาบาลนะเพราะว่าลูกน้องได้ไปช่วยเอาไว้ได้ทันนะครับ และเพื่อนของเขาก็โทรกลับมาบอกว่าข้อมูลที่ให้เช็คในทีแรกเนี่ยปรากฏว่าอิทธิเนี่ยเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่อยู่ในหมวดของการจับตายเป็นพวกที่เล่นของมีวิชาอาคมมากๆนะฮะข่าววงในได้บอกว่ามันแหกคุกออกมาเนี่ยแบบไร้ร่องรอยเลยแถมมีวิชาดูดยันที่ห้องไปจนหมดเกลี้ยงเลยก็คือยันที่ห้องคุมขังเนี่ย ดูดถูกลบออกไปจนหมด ซึ่งตอนนี้อิทธิเนี่ยมีวิชาที่เก่งกล้ากว่าแต่ก่อนที่จะโดนจับเสียอีกนะฮะเพื่อนได้ออกมาเตือนว่าอย่าทำคดีนี้เลยมันอันตรายเพราะว่าเป็นห่วงสันตินะครับ แต่สันติก็ไม่ฟังนะครับเพราะเขามีความตั้งใจและอยากทำคดีนี้ปิดคดีนี้ให้สำเร็จให้จงได้ แต่ทว่าตอนนี้สันติกลับเริ่มสนใจศึกษาพวกวิชาเวทมนต์ไสยศาสตร์เข้าไปแล้วนะครับหลังจากโดนกับตัวเองไปนะก็เริ่มสนใจขึ้นมาแล้วทีนี้ สันติได้พยายามสืบหานะจนได้รู้ว่ามีตำรวจอีกคนหนึ่งนะตามแผนที่ที่เพื่อนได้แฟกมาให้ก็คือตำรวจคนนี้เนี่ยเคยไปทำคดีสุดท้ายกับอิทธิแล้วก็พวก ทศพลกับสมศักดิ์นะก่อนที่เรื่องจะเงียบไป สันติได้สืบเข้าไปนะครับจนไปถึงที่บ้านของตำรวจคนนั้นนะฮะ แต่ว่าตำรวจคนนั้นเนี่ยตอนนี้สติไม่ค่อยดีแล้วนะครับสอบถามอะไรก็ไม่ได้ความนะฮะดูหวาดกลัวอะไรบางอย่างเหมือนกับโดนทำของใส่นะในมือถือหนังยันอะไรบางอย่างเอาไว้ตลอดเวลา สันติได้แย่งหนังยันออกมานะครับแล้วก็ตำรวจคนนั้นก็ถูกควายธนูฆ่าตายในคืนนั้นนั่นเอง ตอนนี้หมวดสันติเหมือนเริ่มทำตัวเป็นพวกเล่นของเข้าไปทุกทีนะครับพฤติกรรมต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปนะตอนนี้ที่ไม่สูบบุหรี่ก็มาสูบบุหรี่นะครับ ไม่กินฟักแฟงแตงบวบต่างๆนะเหมือนอย่างเคยๆ ก็คือสร้างความ แปลกใจให้กับคนสนิทหรือว่าลูกน้องที่อยู่รอบข้างนะเพราะว่าคนเล่นของเนี่ยมันจะไม่กินของพวกนี้โดยมีความเชื่อกันว่าอาจจะทำให้ของเสื่อมได้นะครับ วันหนึ่งได้ข่าวไอ้ใหญ่ออกปล้นอีกครั้งหนึ่งนะครับหมวดสันติกับไอ้ใหญ่เนี่ยได้ยิงปะทะกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ารอบนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะฮะเนื่องจากหมวดสันติถึงแม้จะโดนยิงจังๆจนล้มกลิ้งไปเลยแต่กระสุนกลับไม่เข้าเนื้อนะเพราะว่ารอบนี้เขามีของขลังติดตัวมาด้วยนั่นเอง เมื่อยิงไม่เข้าสันติก็สามารถปิดจ็อบเก็บไอ้ใหญ่ไปได้และได้ยึดตะกรุดของขลังที่ติดตัวไอ้ใหญ่มาอีกชิ้นหนึ่ง ในคืนนั้นเองนะครับอิทธิได้ถอดจิตไปเข้าฝันสันติแล้วได้ออกมาเตือนสันติว่าอย่ายุ่งกับเรื่องนี้ดีกว่ามันไม่เกี่ยวกับนายแต่สันติไม่ฟังเลยนะครับแล้วก็บอกกับอิทธิไปอีกว่ายังไงกูจะจับมึงเข้าคุกให้ได้อิทธิรู้ว่าสันติกำลังสนใจเรื่องไสยศาสตร์และก็เวทมนต์และเริ่มสะสมของขลังต่างๆจึงได้ออกโรงเตือนไปว่า มึงอย่ามาเป็นอย่างกูกันแล้วกันคืออิทธิเนี่ยไม่อยากจะทำร้ายคนอื่นเพราะว่าเขาเห็นว่าสันติเนี่ยไม่เคยมีความแค้นต่อกันนี่จะเป็นการเตือนครั้งสุดท้ายแล้ว ทางด้านพันโทสมศักดิ์นะครับตอนนี้ก็ยังไม่รู้ตัวเองนะว่าโดนถอดของออกไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจากได้ไป featuring กับผู้หญิงที่อิทธิได้ทำของลงหน้าหน้าทองเอาไว้ให้นะครับ สมศักดิ์เนี่ยโดนผู้หญิงคนนี้ขึ้นคร่อมนะทำให้ของของเขาค่อยๆเสื่อมลงไปสมศักดิ์ได้ให้ลูกน้องออกตามล่าตัวอิทธินะครับสั่งจับตายเท่านั้นนะ แล้วตัวเขาเองก็ได้พาลูกน้องหลายสิบนายนะครับวางกำลังไปถึงบ้านพักของอิทธิในกลางป่าเลย ซึ่งนายอิทธิก็รู้ตัวนะฮะได้ลายเวทมนต์คาถาเสกใบไม้ให้เป็นฝูงต่อแตนนับหมื่นตัวไล่ต่อยตำรวจที่เข้ามาล้อมจับจนล้มตายเป็นจำนวนมากพวกที่เหลือก็พยายามวิ่งหนีเอาตัวรอดแทบจะไม่ทันอิทธิได้ใช้คาถาจนไม่สามารถมีใครเข้ามาบริเวณบ้านได้นะครับเว้นเพียงแต่สมศักดิ์คนเดียวที่มีวิชาแข็งกล้าแข็งพอนะพอที่จะบุกขึ้นมาบนบ้านได้ สมศักดิ์ได้ใช้ปืนที่ลงอาคมเอาไว้นะครับยิงไปที่อิทธิจนล้มลงแล้วได้บอกว่าถ้าวันนั้นอาคมมึงแน่จริงเนี่ยกูก็ไม่สามารถจับมึงได้หรอกเว้ยตอนนี้หนังจะเฉลยแล้วจริงๆคืออิทธิเนี่ยเป็นตำรวจที่ดีนะครับซึ่งวันนั้นเองอิทธิโดนสมศักดิ์แล้วก็ทศพลหักหลังนั่นเองใส่ความแล้วก็จับอิทธิเข้าห้องขังแต่วันนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วครับอิทธิมีพลังที่แข็งกล้ากว่าเดิมในขณะที่สมศักดิ์ของเสื่อมลงเรื่อยๆแล้วก็อ่อนแอลงเรื่อยๆนะ อิทธิได้ลุกขึ้นมาต่อสู้และได้ดูดของออกจากตัวสมศักดิ์จนหมดไม่เหลือนะสมศักดิ์สู้ไม่ได้จนโดนให้ขีดแขนตัวเองสุดท้ายปาดคอตัวเองตายไปนะครับ สันติและจ่าอ้วนได้บุกเข้ามาเพื่อช่วยเหลือสมศักดิ์ตอนนี้สันติโดนเล่นงานอีกแล้วนะอิทธิได้เสกตะปูเข้าตัวของสันติ จนสันติได้พ่ายแพ้ไปอีกครั้งหนึ่งอิทธิเคยเตือนไปถึงสองครั้งสองคราแล้วในหนังจะมีวลีคลาสสิกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่ามึงอย่าเป็นอย่างกูก็แล้วกัน หลังจากสันติโดนเสกตะปูเข้าตัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเขาก็ได้ถูกนำตัวไปให้พระอาจารย์ทำพิธีถอนของออกนะครับพระอาจารย์ได้ ลายมนต์คาถาแล้วก็ดึงตะปูออกจากขาของสันติออกมาได้นะแล้วได้บอกกับสันติออกไปว่าคือโยมสู้เขาไม่ไหวหรอกปล่อยเขาไปเถอะยังไงก็สู้เขาไม่ได้แน่ๆถือว่าเขาเมตตามากๆเลย แต่สันติก็ยังดึงดันนะครับขอสู้ด้วยความเครียดแค้นแล้วตอนนี้มากกว่าที่จะจับคนร้ายแล้ว สันติเองได้อ้อนวอนขอร้องพระอาจารย์นะให้สักเลขยันต์ลงไปที่ตัวของเขาบวกกับของขลังที่สันติได้ไล่ล่าคนร้าย เอามารวมกันหลายๆอย่างเนี่ยตอนนี้สันติก็เหมือนจะมีของที่ค่อนข้างมากขึ้นนะฮะ ตอนนี้เรียกได้ว่าสันติบ้าของเอามากๆบ้าของจนเอาไม่อยู่ก็คือคล้ายๆคลับคาเหมือนกับจะเป็นอิทธิอีกคนหนึ่งขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วตอนนี้สันติก็ดูเหมือนจะมั่นใจแน่ๆว่าเขาสู้กับอิทธิได้แน่นอนสันติได้พยายามสืบค้นและตามหาตัวนะครับและเขาก็ได้สู้กับอิทธิจนได้เป็นการตัดสินกันว่าใครคือจอมขมังเวทที่แน่จริงกว่ากันนะ เขาได้ใช้วิชาเข้าสู้ใส่กันทั้งควายธนูลิงลมหรืออีกสารพัดนะครับสู้กันอย่างดุเดือดแต่สุดท้ายสันติก็เรียกฝนเลือดลงมานะอิทธิพลาดท่า โดนทิ่มไปที่ตาทั้งสองข้างก่อนที่จะโดนดูดของออกจนหมดและใช้ไม้ตีจนแน่นิ่งไป ครั้งนี้เป็นสันติที่เอาชนะไปได้อย่างขาดลอย หลังจากจบการต่อสู้ของทั้งสองคนหนังก็ตัดมาในฉากสุดท้ายเราจะเห็นว่าสันตินั้นโดนคุมตัวแบบอิทธิเหมือนตอนต้นเรื่องเลยนั่นเป็นเส้นทางที่เขาได้เลือกแล้วมันจะมีประโยคประโยคหนึ่งที่อิทธิได้เคยกล่าวเอามาบ่อยๆนะว่ามึงอย่าเป็นอย่างกูก็แล้วกันเส้นทางนั้นมีให้เลือกแล้วอย่าเสียใจทีหลังละกันถ้าจะเลือกเส้นทางนี้ ก็จบไปนะครับสำหรับจอมขมังเวทภาคหนึ่งนะครับฉายเมื่อประมาณปี สองพันห้า เนื้อเรื่องในหนังตอนนั้นก็คือทำออกมากะว่าจะไม่ได้ทำภาคต่อนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าหมวดสันติที่อุตส่าห์ล้มจอมขมังเวทคนเก่าอย่างนายอิทธิได้แต่ทำไมตัวเองกลับเป็นฝ่ายที่ถูกจับขังซะเอง ส่วนตัวผมว่านะครับหนังเรื่องนี้ถือว่าเป็นตำนานหนังแนวไสยศาสตร์การเล่นของของไทยเลยทีเดียวตื่นเต้นตลอดทั้งเรื่องนะครับในยุคนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนังเรื่องหนึ่งที่ดูแล้วสนุกมากๆเลยนะครับ และหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะครับ สำหรับการสรุปเนื้อหากับสปอยหนังของจอมขมังเวทภาคหนึ่งนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามช่อง The Cat Sector ของเราด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาอัพนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบหากมีเนื้อหาตกหล่นผิดพลาดประการใดกับผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าอยากให้ทำสปอยหนังเรื่องไหนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ